แผลกดทับ ศัตรูที่มองไม่เห็น คุณยายวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี นอนติดเตียง ลูกหลานผลัดกันมาเยี่ยม แต่ไม่มีใครสังเกตเห็นรอยแดงที่ก้น มันคือจุดเริ่มต้นของแผลกดทับ สามวันผ่านไป รอยแดงกลายเป็นตุ่มพอง เจ็ดวันผ่านไป ตุ่มพองแตกออกเป็นแผลเปิด สิบสี่วันผ่านไป แผลลึกถึงกระดูก คุณยายมีแผลติดเชื้อต้องเข้าโรงพยาบาล ทั้งหมดนี้ป้องกันได้ ถ้าเรารู้ ห้า วิธีง่ายๆ ที่ใครๆก็ทำได้ หนึ่ง พลิกตัวทุกๆ สองชั่วโมง เหมือนการหมุนตัวไม่ให้หนักด้านใดด้านหนึ่ง สอง ใช้ที่นอนลมหรือที่นอนนุ่มๆ ที่นอนลมมีแรงดันลมช่วยกระจายน้ำหนักได้ สาม ผิวชุ่มชื้น ควรทาโลชั่นหรือวัสลีนทุกๆวัน สี่ ธาตุอาหารครบ ควรมีโปรตีนและวิตามินซีร่วมเพื่อซ่อมแซมผิวหนัง ห้า ขยับร่างกาย ช่วยให้ผู้ป่วยได้ขยับร่างกาย ทำห้าข้อนี้ทุกๆวัน คุณจะไม่ต้องเจอกับภาพนี้ หมอครับ ทำไมแผลลุกลามเร็วนัก คุณมาช้าไปสองสัปดาห์ครับ เลือกเถอะครับ จะป้องกันตั้งแต่วันนี้ หรือรอให้สายเกินแก้ แชร์เรื่องนี้ให้กับคนที่คุณรัก ก่อนที่จะสายเกินไป สนใจปรึกษาทักหาเราได้นะครับ สวัสดีครับ